มาแล้วนะครับ นี่ครับดันขึ้นมาแล้วนี่น้ำมันใหม่นะครับน้ำมันเก่าดำปื้ดเลยครับ ครับก็เดี๋ยววันนี้ผมพามาดู ฝาวาล์วนะครับเวฟหนึ่งร้อยสิบ ไอ นะครับหรือว่าหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปียี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะครับ เอ้ยหนึ่งร้อยยี่สิบห้าปียี่สิบสามแล้วก็ เวฟหนึ่งร้อยสิบปีสองพันยี่สิบเอ็ดขึ้นไปนะผมจะมาเจาะใส่ออยนะครับผมก็จะเจาะตรงนี้นะครับนี่ กับตรงนี้นะครับเจาะตาเกลียวนะ เออแล้วเดี๋ยวเราอุดรูนี้นะครับเดี๋ยวผมขออุดสักครู่นะครับเดี๋ยวเดี๋ยวจะอธิบายให้ฟังว่ามันเป็นยังไงนะ ไอ้นะครับก็หลังจากที่อุดเสร็จแล้วนะครับก็ได้หน้าตาประมาณนี้นะนี่ ในรูนี้เราก็ดันให้มันทะลุรูไปเลยนะครับแล้วก็ นี่นะครับในรูนั้นนะครับดันขึ้นมาให้มันพ้นเลยนะแล้วก็ เอาอะไรดันดันเก็บไปข้างๆนะครับประมาณนี้ อันนี้เราก็ใช้วิธีการเจาะแล้วก็ตาบเกลียวนะครับนี่เห็นเกลียวไหมครับ ตรงนี้ก็เหมือนกันตอนนี้เป็นไหลกลับนะครับตอนนี้เป็นไหลเข้านะ แล้วก็เดี๋ยวเราจะใช้ กระดาษทรายนะครับเนี่ยเก็บให้ตรงนี้มันเรียบนะครับ เพื่อที่ให้หน้าสัมผัสของ โอลิงนะครับนี่มันมีโอลิงนะครับให้มันรับให้เต็มๆนะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราทากาวนิดหน่อยก่อนจะประกอบด้วยนะครับน่าจะไม่รั่วนะ โอเคก็ออยที่ผมใส่เป็นตัวนี้นะครับนี่เป็นออยเก่าๆนะครับหรือเจอก็เลยเอามาลองใส่ดูนะครับ ส่วนสายก็อันนี้ทดลองใช้สายเป็นสาย pu ดูก่อนนะ ไม่รู้ว่าจะได้หรือเปล่านะโอเค เดี๋ยว เรารอให้กาวแห้งแล้วเดี๋ยวมาขัดตรงนี้กันนะครับ โอเคครับก็หลังจากเราทิ้งไว้ให้กาวแห้งนะครับผมก็ได้ขัดตรงนี้แล้วนะ นี่นะครับ ให้หน้าสัมผัสตรงนี้มันเรียบนะครับ เพราะว่า ในตัวนี้มันจะมีโอริงอยู่แล้วนะครับนี่เล็กๆนะครับก็ให้มัน โอริงมันแนบได้สนิทนะครับประมาณนี้ นี่อันนี้เราเจาะตามเกลียวทั้งสองรูเลยนะครับนี่มีเกลียวนะครับ อันนี้ก็อุดเรียบร้อยนะครับแข็งแล้วนะ นี่ประมาณนี้นะครับ โอเคก็เหลือแค่ติดตั้งนะครับโดยออยของเราก็จะประมาณนี้นะครับเข้ารูหนึ่งแล้วก็ออกรูหนึ่งครับผมไม่แน่ใจว่าสายมันจะเล็กไปหรือเปล่านะ มันไส้ในอยู่สี่มิลนะครับ โอเคเดี๋ยวพอใส่เสร็จแล้วมันก็จะหน้าตาประมาณนี้เดี๋ยวผมใส่ดูนะครับ นี่นะครับพอใส่แล้วก็จะได้หน้าตาประมาณนี้ นี่ โอลิงก็จะแนบประมาณนี้เลยนะ ครับก็เดี๋ยวเราทากาวเสร็จแล้วเดี๋ยวค่อยไปประกอบที่รถกันนะครับว่าจะอยู่ในลักษณะแบบไหนนะครับ อันนี้ผมก็ได้วางคร่าวๆแล้วนะครับเดี๋ยวเราจะเติมน้ำมัน ใส่ออยให้เต็มนะครับ นี่เรามาดูด้านล่างนะครับที่เราใส่ไปตะกี้นะครับ นี่ เห็นไหมครับจะอยู่ลักษณะอย่างนี้นะ เพราะว่ารถผมนะครับคือใส่กองเดิมเต็มๆนะ ก็เลยแบบไม่มีพื้นที่ด้านล่างให้ใส่นะครับ นี่จะอยู่ประมาณนี้นะครับ ก็ถ้ามันใช้ได้แล้ว work นะครับเดี๋ยวผมจะเปลี่ยนสายเป็นแบบ ทนความร้อนทนน้ำมันนะครับ โอเคเดี๋ยวผมขอเติมน้ำมันใส่ oil ให้เต็มก่อนนะครับ ตอนนี้นะครับผมก็ใส่น้ำมันเสร็จแล้วนะครับ นี่มีล้นออกมาด้วยนิดหน่อยนะครับเดี๋ยวมาลองสตาร์ทดูดีกว่าว่าจะเป็นไงนะครับ เดินไหมเดี๋ยวดูน้ำมันก่อนมันวิ่งปะ อ๋อยังมาไม่ถึงครับ มาแล้วนะครับ นี่ครับดันขึ้นมาแล้วนี่น้ำมันใหม่นะครับน้ำมันเก่าดำปื้ดเลยครับ อ่ะประมาณนี้ โอเคครับก็น่าจะลองประมาณนี้ก่อนนะครับเพื่อเดี๋ยวรอให้กาวมันเซ็ตตัวดีนะครับอันนี้ผมทิ้งไว้ประมาณชั่วโมงหนึ่งแล้วนะครับ แต่ว่ากลัวมันยังแบบ เอออาจจะไม่ดีเดี๋ยวแรงดันมันเยอะมันอาจจะทำให้กาวแตกอะไรเดี๋ยววุ่นวายนะครับโอเคเดี๋ยวผมขอทิ้งไว้ ให้มันเซ็ตตัวก่อนแล้วกันนะครับเดี๋ยวค่อยมาจัดรูปร่างอะไรอีกทีนึง โอเคครับก็หลังจากที่เราได้ติดตั้งออยคูลเสร็จแล้วนะครับ ก็จะได้หน้าตาประมาณนี้เลยนะครับนี่นะ เอ่อสายก็เริ่มมีความเหลืองแล้วนะเพราะว่าผมใช้งานมาประมาณ ห้าสิบหกสิบโลได้แล้วนะครับ อ่าแล้วก็เดี๋ยวเรามาดูด้านล่างนะครับนี่ครับแห้งๆเลยนะครับ เห็นไหมไม่มีการเยิ้มการหยดนะครับแห้งมากก็ถือว่าใช้ได้เลยนะครับแต่ว่า สายนี่เราน่าจะต้องมีระยะโอเวอร์ฮอนเขานะครับก็คือแบบ ใช้งาน สองสามพันโลเปลี่ยนทิ้งอะไรเงี้ยเพราะเมตรละ แปดเก้า บาทเองนะครับอืม นะโอเคเดี๋ยวเรามาลองสตาร์ทดูกันนะครับว่า มันจะ ไหลเป็นแบบไหนนะ เออก็หลังจากที่ติดแล้วนะครับก็พบว่าอุณหภูมิเนี่ย มันดีขึ้นเยอะเลยนะครับจากก่อนที่ยังไม่ได้ติดก็คือ อุณหภูมิอยู่ประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบนะครับประมาณหนึ่งร้อยยี่สิบ แต่พอติดตั้งออยคูลไปแล้วเนี่ยแต่ผมไว้หน้าตะแกรงนะก็คืออากาศมันพัดได้ดีนะครับก็จะเหลือประมาณเก้าสิบห้านะครับเก้าสิบห้า เก้าสิบหกประมาณนี้นะครับ ลดไปเยอะเลยนะครับแต่ว่า ทั้งนี้ก็ขึ้นอยู่กับตำแหน่งการติดตั้งด้วยนะครับผมติดตั้งที่สูงลมพัดง่ายนะครับมันก็เลยช่วยลดอุณหภูมิได้เยอะเลยนะครับ โอเคก็ถือว่าใช้ได้นะครับเดี๋ยวสตาร์ทดูกันนะครับ นี่ครับ มาแล้วนะครับนะวิ่งไปแล้ว ก็วิ่งดันกลับมาคืนแล้วนะครับ อ่า ก็ประมาณนี้นะครับ นี่มันอุ่นๆไหม อ่า ก็จะมีความอุ่นๆนะครับ ก็คือว่าถ้าเกิดเราสตาร์ทตอนเช้านะครับ เราน่าจะต้องทิ้งไว้สักพักหนึ่งประมาณสัก สิบวิยี่สิบวินะครับ เพื่อให้น้ำมันเขาวิ่งผ่าน oil แล้วก็ลงไปเลี้ยงฝานะครับ หรือว่าสตาร์ทเสร็จแล้วก็ขี่เบาๆนะครับ ก็ ไม่มีปัญหาอะไรแต่ถ้าสตาร์ทเบิ้ลเลยก็น้ำมันยังเลี้ยงไม่ทันนะครับมันจะสึกหรอเยอะนะ โอเคครับ ก็คลิปนี้ก็มีเพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบก็อย่าลืม กดไลค์ กดแชร์ และกดติดตามผมด้วยแล้วกันนะครับ เดี๋ยวเจอกันใหม่ในคลิปหน้าสำหรับคลิปนี้ก็สวัสดีครับ